สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มก็ออกจากพุ้นล่ะ มาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเอานางแล้วก็พาพี่น้องนะคะ มารับปลาค่ะ มาไปเบิ่งปลานำกันเนาะค่ะ ธุรกิจปลาเป็นไง พาพี่น้องมาเบิ่งกระชังปลาพร้อมพุ้นน่ะ พาพี่น้องเบิ่งให้เถอะ
อย่าไปถ่ายลุมพุ้นนะครับ เต็มยาวไปฮอดสุดครับ อันนี้ก็
ลงไปฮอดเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ก็ยาวไปอีกครับพู้น โอ้ พี่สะดุ้งมันมาเถอะ
ไปเรื่องเอาตัวตัวขึ้นเถอะ
ไปครับ โอ้ ปลาตีนมองเพิ่นแต่ละวัน โอ้ ปลาตีนมองเต็มเลย นี่ พู้นน่ะ ขาวยิ้มพามเลย
โอ้ย คุณนายไม่อยากมองเนี่ย โอ้ จะเห็นปลาเต้นดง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 อยู่น่ะ
ได้ครับ ดีน้ำโขงความครับ ไปครับ
เด็กน้อยเล่นน้ำ เล่นน้ำใน
ใช่ครับ คนอยู่ตกน้ำ
เอาอันนี้ด้วยนี่
นี่ครับปลา
เบิ่งที่ไหนล่ะเนี่ยแม่ อันนี้แปลว่าเขาไม่เห็นนะพี่
เออ
หูเราก็เห็น
หูเราก็เห็น
เอาละจะเอาที่ไหนบัดนี้
ฮะ เอาไปปลาแดกกันเลยลูก
ก็ที่ว่าเขาจะเอานี่นะ เดี๋ยว
นี่เขาก็เบิ่งถึงมันกับตัวดำๆ ลอยขึ้นมาใช่ไหม
นี่เด้คือที่ว่าตัวใหญ่ใช่ปะ
โอเค
นี่เด้คือ นี่แม่น้อม
เออ
กันว่าแม่นเริ่มสิตายซะบ่น่ะเธอ
แม่นเด้ แม่นติ
แม่นบ่น่ะจ้า เอา
อันละ อันนี้ สดเลยครับพี่น้อง นี่ดิ โอ้ มีตัวใหญ่ดีเนาะ
พี่น้อง อันนี้เกลือแล้วบอกจ้าแม่
บ่ บ่ได้เกลือ เพราะว่าหนูต้องมาแปลงนี้ไว้
เพิ่นจะขึ้นปลามื้อแลง
สิตักซอย
เธอบ่จักดอก เธอไปตักปลาเป็นเพิ่น
เอาตอนนี้คือนึกว่าเป็นปลาคืนอื่น
โอ้ สีนั่นแต่สีเถาะ
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมลงมา โอ้ มีตัวงามยังไง มาครับ มาเอาปลานิล
ปล่อยมันเน่าคักแน่
บ่เห็น
เน่าไปไหนก็บ่เปื่อยน่ะพี่
ไปแม่ไปตึกปลาได้
ไปครับ
พ่อแม่มีจักบ่อนี่แม่ มี 10 บ่อ 5 เดือน 6 เดือนขายเทื่อนึงติจ้า 6 เดือน ช่วงนี้ปลาเราเลยกับปลาใหญ่หลาย ตรงนี้อ้างกันนั่นเด็กฟูเลย
ตัวใหญ่หลายเลยฟู
อ๋อ แล้วว่าตัวดำๆ
เจ็บ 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 เจ็บ
โอ้ อันสอนปลาเนี่ย พุ่นน่ะ ยาวไปพุ่นเลยครับ
ขี่มันนี่เนี่ยเนาะ เด้เด้ ปีนท้องนั่นน่ะ น่ะ เห็นปะ
พุ่นน่ะ ตายหลายครับ ตัวตายนี่คือปลาแดกครับ ปลาหลายๆ มันจนบ่อยากครับพี่น้อง
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ซื่อๆ อยู่ กินปลาดูบ่เนี่ยแม่
เอาตัวนึงก็บ่
เอาตัวนึงก็มากินดิ
อันนี้กระสังคุณแม่หนอมนะค่ะ บ้านไหนอุดมนี่ล่ะค่ะ เด้บ่แม่นบ่น่ะจ้าเนี่ย ดูน่ะ
บืนบ่ลงแล้ว
อ่อนแหลงบอระบาสีดำนะเด็ก
นี่
แม่นอีหลี
มาเลยครับมารับปลาไปขายพี่น้อง <laughs> ทางจังหวัดอื่น ไปพี่น้อง
รายได้ก็ถือว่าโอเคเนาะแม่เนาะอาชีพนี่ถ้าเสริมก็สนใจเด้อค่ะเดี๋ยวลองมาเบิ่งพุ่นล่ะเดี๋ยวลองมาศึกษาดีๆแล้วค่อยสิมาบางทีนะพี่น้องเพิ่นสิให้ลงกระสังแต่ว่าก็บ่มีพื้นที่ดอกนอกจากว่าสิมาเขาเอิ้นอิหยังก็ล่ะ เทคโอเวอร์หรือว่าเพิ่นขายจังซี้เพิ่นขายแปลว่าเฮามาซื้อเลยจังซี้นะ ซื้อคือหาหนาพุ่นนี่น่ะค่ะ <laughs> ซื้อคือให้คือหนาพุ่นนี่นี่ ถ้าเพิ่นขายนี่เพิ่นก็ขายได้ทั้งขายทั้งทีขายทั้งกระสัง เพราะว่ามันมีทีพร้อมค่ะ ที่ไปที่มัน นายทุนใหญ่เพิ่นก็ได้เป็นร้อยเนาะเป็นบ่แม่มีคนฮอดร้อยเนาะ ร้อยกระสังน่ะ พุ่นน่ะ นายทุนใหญ่เพิ่นจะได้เป็นร้อย คิดเอารถค่ากระชังหนึงก็ได้อยู่ประมาณ 50,000น่ะ เนี่ยพี่น้อง50,000 บาท คุณแม่เราจะได้เงินทั้งหมดเนี่ย500,000 บาทนะคะ เฮ้ย10แม่น ขายรอบนี้เราจะได้500,000 บาทค่ะแต่ว่าหักค่าหัวอาหารออกกะ
ค่าลูกปลา
ค่าลูกปลาค่ะ หักค่านั้นค่านี้ออกกะสิ ดูสี
นี่
บ่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเอาในแม่เพิ่นก็จะเอาให้นะคะปลาสะเดิดปลาสะเดิดโดเดิดดง
เปลี่ยน
ดำเนาะ
เปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนสีวึบเลย ตาขาวทันทีมึงรู้ถือ
แม่น
ทั้งที่สดๆอยู่
น้ำไหล
ปลาไม่โขง
ธรรมชาติครับเพิ่นเลี้ยงเป็นบ่อ
ปลาน้ำโขงเป็นปลาน้ำไหล ถ้าตักกระดาษออกมาได้หนึ่งค่ะ
เช้าโลกบ่บอม
ต่อไปนี้นะครับ
เออมันกระเกียร์ละ
เกลือละนี้จากกันเลย
อ้อนนี่แม่อ้อนอ้อนอ้อนหัวหัน
พอลงมา เกลือ
โอ้ตัวนี้คือมันเป็นดำ
มันสิเกลือแล้วครับ
นะ ทั้งตัวมันก็ดำซื่อ
ดำสีน้ำ
แม่เห็นอีกแล้วตัวนึง
พูดครับมาส่งอาหารลงมา ทุนเลี้ยงดีครับ จึกลง
ที่ไหนเนาะ
ร้อยบ่ลงอีกดีพุ่นเขาตัก
ปูนะไปส่งอาหารลงมา เพิ่นรู้แล้วนะครับว่าหัวอาหารมาปีงเลย ตักเอาตักเอาครับพี่น้อง นี่แม่น้ำนี่ที่สันหลังนี่แม่นบ่ มันเห็นคนครับเพิ่นแล่นมาเลยพุ่นโอ้
ต้องเอาสะดุ้งมาย้ำเป็นเกียร์นี่คือ
สวนเนี่ยพุ่นน่ะ ยาวไปเลยพุ่น
คนมาเล่นน้ำดูสิมีส่วนอยู่ในฝ่ายเพิ่น สอนนี่เนาะเดี๋ยวทายด้วยเถอะเอาเพิ่นบัดเพิ่นสิเกียร์นี่นะเพิ่นสิเกียร์แล้วบ่
เพิ่นปลดลงกันปลดอาหารลงกัน
แต่เบิ่งนี่ดิค่ะฟาดบึ้ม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  โอ้ มื้อแลงตอนตี 3 มันก็สิจับแล้วเนี่ยค่ะ จับแล้ว
มาชมบรรยากาศน้ำโขง น้ำกำลังขึ้นเนาะ
พุ่นน่ะ ดูค่ะ ยามแลงน้ำโขงก็ขึ้นแน่อยู่นี่เนี่ยนะ
ขึ้นแน่ครับ
แต่สันป่าหมองคนบ่มาอยากให้พี่น้องเบิ่ง มันหาอยู่หากินริมโขงกันนี่ล่ะค่ะเนี่ยพี่น้อง ปลากระมานอยู่ค่ะ แม่เราบอกว่าเราไปยกสะดุ้งแม่ว่าซั่น
อย่าไปยกของเพิ่น
ปลาเพิ่น
อย่ามันของเพิ่นขาด
สะดุ้งเพิ่นหงายไปเลย ก็ได้อยู่เป็นหลังมือ
ได้แล้วมันเหรอ ไปยกมาตั้งนั่นไป ไปยกกันเนี่ยเถอะ
นี่ค่ะ ปลาเขาได้ละ ให้นายหัวดำเป็นผู้ดึงค่ะ พูน พูนเห็นบ่ค่ะ คนดึงพี่น้อง พูนน่ะ คนดึง พูน ไปค่ะ พูนน่ะพี่น้องมึงดูค่ะ อ๋อ สุดลงไปยาวๆ อีกพูนเด้อค่ะ ตรงนี้มันนั่นยกขึ้นยังสั่น แปลว่ามันยังบ่ได้เลี้ยง โอ้ย มันติดโค้งนี่เนี่ยค่ะ ที่จริงนี่ ยาวไปอีกเบิ่งทางเทิงได้ปะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทางเทิงค่ะ พูนน่ะ โอ้ย ม่วนนี่จะเสริมมากบรรยากาศ พูนน่ะค่ะ น้ำโขงเขาก็เลย ปลาสิมาได้อ คันเป็นเกลือหัวอาหารเนี่ย นี่ สนุกไหมคะคนสวย <laughs> พูนน่ะ พูนน่ะ พูนน่ะ
แม่นอีกบ่นี่
มาค่ะ มายกสะดุ้งพี่น้อง ยกสะดุ้งริมโขงค่ะ พูนน่ะ บรรยากาศน่ะคักเลย เบิ่งดู นี่แล้วว่าต้องเหี่ยงกันล่ะ ทำแน่พูนน่ะเถอะ
หน่วย นี่ได้ปลาร้าแท้
ทำแน่ เด้ เพิ่นสิมาแล้ว เพิ่นสิเกลือปลาแล้ว
มันสิเกลือปลาหาตอนนี้ล่ะ ตึกเอาปลาย้อนน่ะ
อุ้ย คุ้มปลาอหย่างก็เต็งแหงแท้
ติ่งกระดุ้งติ่งมันนี่
กระดุ้งติ่งปลาครับ
กระดุ้งติ่งปลาอีหลี
โอ้ ปลามันน่ะติดมองพุ่นน่ะ โอ้ย ขาวเลย
ตอนสอนนอกมีแต่ปลาขาวงามพี่น้อง สดๆ อีก เพิ่นคือว่ามายามวะ
มายามแล้วเพิ่นอยู่เป็นเต้าพุ่นล่ะ
เห็นบ่ว่าสิตักแล้ว ตักแล้วปลากะมา หันสะดุ้งเพิ่นแข็ง
โอ้ย บ่โจ บ่โจไปเลยบ่
โอ้ ยกดูได้ดู
บ่ได้ หามันเกลือปลาก่อน
สะดุ้งแล้วแข็งดีดีเหรอ
คันน้อยๆ แต่แข็งเนาะ
บอกเลยเขามายามน้องมัน ต้องน้ำแดงมาก่อนพี่น้องเพิ่นว่านะคะ คันอยากให้ปลาสะดุ้งขึ้นนี่ ต้องน้ำแดงมา ถ้าน้ำแดงมาในปลาถืกโลด ได้มื้อละ 10 กว่าโลก็ได้แล้วว่าน่ะ ฮอดก็บ่อยากเมือบ้าน
งูออกเล็กกว่าละ งูออกเล็กกว่า
มันสอนมันนี่ขาสะดุ้งแข็งดี
ยกอีกแล้ว
นี่จะปลาล่า กลับก็ต้องได้จักโตนึงแหกมันให้แม่แล้วก่อนค่ะ เออ เอาแม่เอาแม่ มาหางเอาปะ มาหางเอาปะ มาหางเอาปะ
โอ้ย
เอาลงอีก แบบนี้ตื่นเต้นแบบเนี้ยแบบนี้ตื่นเต้น
จอบเอา
โอ้ปลายังนะแม่เขาแม่
ปลาตองมัน
ปลาตองพี่น้อง
รุ่นกระดุ้งขาด
บ้า รถจอดทุกมือ
เพิ่นมีผงนี่เพิ่นย้อนละ
บ้าเพิ่นเกี่ยวหัวอาหารเรา บ้าหันได้ปลาขาวน้อยอยุดตัวหนึง
แล้วงูก็ไตบ่ได้ เขารู้ จระเข้ จระเข้
มันไม่มีอย่างกินแบบนี้ละคุณ เสียละ
ไม่ยกรู้ ไปเถอะ ว่ะ
ไปละ ขอให้ได้ปานนี้โลนึงให้แม่เรา
ดิ
เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน โอ้ยสรุปแล้วมันก็บ่ได้ค่ะ ไปเบิ่งป่าเขาบัดนี้ ขอบคุณหลายๆนะคะแม่
ใส่เสียมจี้
เก่ง จากโลแม่ 3 โลบ่ฮอดซ้ำตื้มโลด 2 โล
สองโลครึ่งจ้า
นี่10 โล
จ้า
10 โล อันนี้2 โลครึ่งค่ะ เอามื้อนี้เอาไป12 โลเนาะเถอะเนาะ
แม่น
3 โล โอ๊ยแล้ว3 โล
ดูไปครับ
ปลาค่ะ พามาเอาปลาค่ะ
ไปครับ
ปลาค่ะพี่น้องได้ปลาทั้ง2 โลกับได้หนังอีก15 โลค่ะคุณน่ะไปค่ะ
ปวดเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวปลามาละค่ะพี่น้องล่างปลาก็สิพาปลาไปขายค่ะมื้อนี้ไปขายปลาก็ไปขายหนังแล้วเถอะเนาะ
เนี่ยนะ
คำแน่ละเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะกินแหลงยังบ่ตายคักเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาสะเดิดดงสะเดิดโดสะเดิดดงไม่ค่าเพิ่นจะเอาให้เฮาก่อนบ่ซั่นเพิ่นตายผู้เดียวเพิ่นสิเน่าโลด เฮาก็ต้องฝากแล้วก็ฝากตักขายก่อน โอ้งามนี่ปลาน่ะเนาะ
สดๆอยู่
สดๆอยู่ค่ะ สดๆเลย สดเลย โอ้รถเขาสิบรรทุกได้บอกคันเบ้าน้ำบอกกันนะเธอ
นี่แล้ว
ดูนะดูพี่น้อง ไปค่ะนี่แหละครับจะเสริมกับสิเอานี่เนาะค่ะ ต้องเอาน้ำออกหน่อยนึงก่อน เอานี่ไปขายกับพี่น้อง
นี่ครับ
เอาน้ำไปน้ำปลาสดๆค่ะ ป้าเอาไปขาย พอแล้วเนาะเถอะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
น้ำไปซ้ำนี่แล้วเนี่ยค่ะ นี่แล้วก็จะเอาไส้หนังไปค่ะ เตรียมมานี่กับหนังค่ะเมื่อนี้ค่ะกับพาพี่น้องเนาะค่ะไปชมบรรยากาศริมโขงแล้วค่ะแล้วไปเป็นแม่ค้ารับปลาค่ะเมื่อนี้ไปรับปลามาขายค่ะ ขายปลากับขายหนังสิพาพี่น้องไปขายของในชุมชนน้ำกันเนาะค่ะ หารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องสวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ